สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์รพีพัฒนพงศ์นะครับจาก Baker McKenzie วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Family Business Series นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาความขัดแย้งของธุรกิจครอบครัวไทยที่เราบอกว่าธุรกิจครอบครัวในโลกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะสิ้นสุดในรุ่นที่3นะฮะวันนี้ก่อนที่จะเข้าในรายการผมวันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญหรือว่าที่ปรึกษาของธุรกิจครอบครัวนะครับจาก สถาบันธุรกิจครอบครัวแห่งเอเชียนะครับหรือ FBA เนี่ยนะครับสองท่านมาเสวนากับผมนะครับ คุณปรินดานะครับวิรานุวัฒน์
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับแล้วก็คุณนวพลครับ ทั้งสองท่านนี้เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการจัดทำ ธรรมนูญครอบครัวและเป็นที่ปรึกษาของธุรกิจครอบครัวครับวันนี้เราจะมาเสวนากัน แต่ว่าก่อนที่เราจะมาเสวนากันนี่นะครับถึงความขัดแย้งเนี่ย ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าจากการสำรวจของต่างประเทศนี่นะครับจากครอบครัวประมาณ 3,250 รายเนี่ยความล้มเหลวเนี่ยมีสูงถึง 70% นะครับแล้วก็เฉลี่ยธุรกิจครอบครัวเนี่ยนะครับจากประมาณ 25,000 ครอบครัวเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีอายุประมาณ 15 ปี ซึ่งเป็นอัตราที่น่าตกใจมากว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็ในปัญหาที่เราพบกันเนี่ยนะครับว่าสาเหตุหลักของความล้มเหลวของธุรกิจครอบครัวเนี่ยมันมีอยู่4หลักด้วยกัน25%เนี่ยเรื่องของการ succession plan นะไม่ได้วางแผนการสืบทอดธุรกิจ แต่ที่สำคัญมากก็คือว่าเรื่องการสื่อสารนะฮะเราซึ่งผมเคยพูดเรื่องของ communication ไปแล้วว่าเป็น C ตัวหนึ่งที่สำคัญนะฮะ แล้วเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ trust ของ family 60% ทีเดียวนะครับแล้วก็12%เนี่ย คือครอบครัวไม่ได้มีเป้าหมายหรือจุดมุ่งหมายนะหรือที่จะทำธุรกิจสืบต่อไป3%เนี่ยก็เกิดจากความบกพร่องของที่ปรึกษาอย่างพวกเรานี่แหละ <laughs> ที่ปรึกษาการเงินที่ปรึกษาบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ที่ปรึกษากฎหมายด้วยเนี่ยครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่าอัตราเหล่านี้เป็นอัตราที่น่าทึ่งดี แล้วก็เรานำมานั่งดู จากประสบการณ์ที่ทั้งสองท่านได้ทำมาเนี่ยนะครับแบ่งปัญหาธุรกิจครอบครัวใหญ่ ๆ ที่นำมาสู่ความขัดแย้งเนี่ยมันมีกี่เรื่องเป็นประเด็นอะไรบ้างที่เจ้าของธุรกิจครอบครัวจะมีปัญหากันครับ
ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากประเด็นที่พบบ่อยแล้วก็ได้รับ
ครับ
คำถามบ่อยนะคะจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินหรือว่าการแบ่งมรดกเนี่ยค่ะ
อ๋อ
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะพบว่าความรู้ความเข้าใจของแต่ละคนแล้วก็ในแง่ของกฎหมายด้วยเนี่ยคือไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
บางทีการรับรู้เนี่ยเราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นของเราสิทำไมมันไม่ใช่ล่ะก็เกิดถกเถียงกันอันเนี้ยค่ะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าได้รับความรู้ความเข้าใจปุ๊บอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็เริ่มคลี่คลายไปได้บ้างนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากการที่ทำพินัยกรรมเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ชัดเจนคนที่ยังอยู่สมมุติคุณพ่อคุณแม่เงี้ยค่ะมีท่านหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็อีกท่านหนึ่งยังอยู่แบ่งให้ลูกเนี้ยค่ะก็คือใช้ความคิดด้วยความหวังดีว่าถ้าลูกคนที่ ทรัพย์สินน้อยหน่อยก็ยกมรดกให้มากหน่อยคนที่ฐานะดีอยู่แล้วก็ยกให้น้อยหน่อยคือลูกก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่า
อืม
เออมันไม่เท่าเทียมกันลูกก็จะน้อยใจแต่พูดไม่ออกแต่เก็บความขัดแย้งเนี่ยไว้ข้างในใจ อันเนี้ยก็คือเป็นประเด็นที่พบบ่อยอะนะคะ
แล้วที่พบเนี่ยส่วนใหญ่
อืม
ที่เราเคยคุยกันเรื่องพินัยกรรมเนี่ย
ค่ะ
คิดว่ามันเป็นประเด็นนะฮะว่าไม่มีความรู้เลยก็เลยปล่อยหรือว่าทำพินัยกรรมอย่างที่คุณอีว่าเนี่ยมันก็เลยเกิดปัญหา
คือทำพินัยกรรมเนี่ยก็คือมีความไม่ชัดเจนแล้วก็พอคนที่มารับช่วงต่ออย่างเงี้ยค่ะคือการจัดการเนี่ยก็คืออาจจะประสบกับความลำบากอย่างเช่นผู้จัดการมรดกทำไม่ถูกใจคือทำถูกต้องนะคะแต่ว่าไม่ถูกใจ
อ๋อไม่ชัดเจน อ๋อครับ ไม่ถูกใจคนรับ
ก็คือคนรับมรดกนี่ก็คืออาจจะในระหว่างนั้นก็เกิดความขุ่นเคืองไม่พอใจอันนี้ก็กลายเป็นความขัดแย้งเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอเค โอเค ครับ เอ๊ะคุณเจมีปัญหาอื่นไหมครับนอกจากประเด็นเรื่องความขัดแย้งเนี่ยมันมีอีกไหมครับนอกจากเรื่องมรดกแล้วเนี่ย
ผมว่าจากสถิติที่อาจารย์นำเสนอมาเมื่อกี้ครับผมว่าน่าสนใจตรงที่ว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยที่เราบอกว่าธุรกิจครอบครัวมันไม่ยั่งยืนเนี่ยจริงๆแล้วมันสาเหตุเนี่ยหลักๆเท่าที่ผมเคยไปจากการศึกษา เคสของต่างประเทศธุรกิจครอบครัวเนี่ยที่เขาไม่ยั่งยืนเนี่ยดังๆเนี่ยเขาล้มเหลวเกิดจากอะไรบ้างเนี่ยผมพบว่ามันมีอย่างน้อยประมาณ3เหตุผลเหตุผลอันหนึ่งที่ก็อย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้วก็อาจารย์อิ๋วกล่าวมาก็คือว่าเรื่องของความขัดแย้งในธุรกิจครอบครัวอันนี้เป็นประเด็นสำคัญแน่นอนนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่อีก2ประเด็นที่คนอาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยนักนำเสนอตรงนี้ก็คือเรื่องของการที่ธุรกิจครอบครัวไม่สามารถที่จะรักษา control คืออำนาจควบคุมในธุรกิจ ครอบครัวตรงนั้นได้นะครับอย่างเช่นธุรกิจครอบครัวหลายๆที่เนี่ยพยายามที่จะเติบโตโดยการเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือการไประดมเงินจากนักลงทุนภายนอกนะฮะทำให้หลายๆครั้งเนี่ยธุรกิจครอบครัวจากที่อยู่ในมืออยู่ใน
อืม ครับ อือฮึ
control ของครอบครัวของคนในตระกูล control เหล่านั้นกลับหลุดไปสู่คนข้างนอก
คนอื่นฮะครับ
นะฮะ ซึ่งทำให้ธุรกิจครอบครัวที่เราเรียกว่าเป็นธุรกิจของตระกูลกลายเป็นธุรกิจของคนอื่น
ตระกูล ครับ
แม้จะเป็นอาจจะมีใช้ชื่อของครอบครัวนั้น
เจ้าของเดิมอ่าฮะ
แต่ว่ากลายเป็นว่าเป็นธุรกิจของคนอื่นไป
ครับ
ไม่ได้อยู่ในมือของตระกูลนั้นอีกต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหตุผลสุดท้ายที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของการปรับตัวของธุรกิจครอบครัวน่าสนใจมากว่าหลายๆธุรกิจครอบครัวเนี่ยเกิดมา100กว่าปีไม่ต้องนับรวมของญี่ปุ่นที่เขามีเป็นพันปีนะฮะหลายร้อยปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเป็นธุรกิจครอบครัวที่ยั่งยืนได้เนี่ยมันมีความต่อเนื่องของมันเกิดจากการที่แต่ละเจเนอเรชันเนี่ยสามารถปรับตัวให้เข้ากับบริบทของธุรกิจของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปธุรกิจบางธุรกิจอย่างเช่นตัวต่อเลโก้ที่เราชอบเล่นกันตอนเด็กๆนะฮะแต่ก่อนธุรกิจเริ่มแรกของเขาเนี่ยเขาเป็นธุรกิจในการตัดไม้ฮะ
ตระกูล ครับ อ่า ครับ ครับ นะฮะ
ขายไม้ซุงแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้แล้วก็มีทายาท
ครับ
gen หนึ่งที่เขาแบบเอ๊ะทำไมเราทำไม้แล้วเราต้องทำเป็นแค่เฟอร์นิเจอร์ทำไมเราไม่เอามาทำเป็นของเล่นล่ะ
อือฮึอือฮึ
ก็เกิดการปรับตัวจนกลายเป็นเลโก้แล้วเลโก้ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำจากไม้ต่อไป
ครับ ครับ
นั่นคือการปรับตัวของธุรกิจครอบครัวที่ต้องดำเนินไปควบคู่กับการที่ครอบครัวจะต้องสามารถที่จะ มีอำนาจควบคุมเหนือธุรกิจที่ตัวเองสร้างขึ้นมาให้ได้
โอเค
และประเด็นที่เรากำลังคุยกันอยู่ก็คือเรื่องของความขัดแย้ง ถ้าใน generation ไหนที่ไม่สามารถควบคุมความขัดแย้งให้อยู่ในระดับเลเวลที่โอเคได้ มันล้ำไปสู่ดินแดนที่ผมมักจะเรียกว่าเป็นโซนสีแดง
นะฮะ
คือมีการใช้ความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นทางคำพูด
ครับ
หรือว่ามีการฟ้องร้องใช้ความรุนแรงกันจริงๆ physical เนี่ยก็อาจจะทำให้ธุรกิจครอบครัวล่มสลายใน generation นั้นได้
ที่คุณเจบอกว่ามันมีตั้งแต่เรื่องของcontrol นะครับเรื่องของการปรับตัวแล้วก็ใช้ความรุนแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟ้องร้องหรือการพูดคุยโดยใช้ภาษาที่รุนแรงแล้วอย่างที่คุณอิ๋วบอกเรื่องของมรดกเนี่ยประสบการณ์เนี่ยคิดว่าการที่มันรุนแรงเนี่ยมันเพราะอะไรครับมันเกิดจากอะไรเราเคยคุยกันแน่นอนเรื่องผลประโยชน์ก็เป็นประเด็นนะว่าพอ
รุนแรง
lost control แล้วก็มันก็ปรับตัวไม่ได้แต่ว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของคนในครอบครัวไหมครับเขยสะใภ้ลูกคนโต
เออ
คนจีนความเชื่อเรื่องตัวซุงอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นประเด็นไหมครับความขัดแย้งเหล่านี้
ผมว่าเขยสะใภ้นี่ถูกเป็นตัวร้ายซะในหลายละครหลายเรื่องนะครับ ให้พวกเรามองในอีกมุมหนึ่งว่าจริงๆเขยสะใภ้เขาแค่ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาหรือเกิดมาในครอบครัวเหมือนกับเรา
อือฮึ ครับ อือฮึอือ
นะฮะถ้าเกิดเราเอาตัวของเราเป็นเกณฑ์เอาครอบครัวของเราเป็นเกณฑ์เอาความเชื่อค่านิยมของครอบครัวของเราเป็นเกณฑ์เขยสะใภ้ย่อมแตกต่างจากเราและย่อมไม่ดีเท่ากับสิ่งที่เราเป็นอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
มนุษย์เรามักจะปกป้องสิ่งที่ตัวเราเป็น
ครับ
นะฮะเรายกย่องเชิดชูสิ่งที่เราเป็นเป็นหลักนะฮะคราวนี้ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเรามองจากวันนี้มองไปถึงอนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้าคนที่เรามองว่าเขาแตกต่างจากเราเขยสะใภ้เขาคือเจ้าของ ครึ่งหนึ่ง
ของ
ของ DNA
ใช่ ใช่
genetic ของหลานเราเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วหลานเรากับเราเนี่ยเหมือนกันแค่ครึ่งเดียวนะเพราะฉะนั้นเขาเหมือนกับแม่เขาเขาเหมือนกับพ่อเขาอีกครึ่งหนึ่ง จะทำยังไงให้คนสองคนที่มีความเชื่อมีค่านิยมที่แตกต่างกันเนี่ย
เป็นความเชื่อใช่ใช่ ใช่ใช่
สามารถมาอยู่ร่วมกันนะฮะในบ้านหลังเดียวกันหรือมาร่วมในการทำธุรกิจครอบครัวเดียวกันเนี้ยให้มันสามารถดำเนินต่อไปได้จากรุ่นสู่รุ่นอันนี้ผมว่าเป็นความท้าทายของทุกครอบครัว
อันนี้อยู่ขออนุญาตเสริมในประเด็นที่เป็นคู่สมรสของบุตรหลานที่เข้ามานะคะ
เสริมฮะฮะ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่คิดว่าบางทีอุปสรรคเนี่ยคนเราต่างคนก็เจอแล้วก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหน
อืม
แต่ว่าอยู่เชื่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคงของครอบครัวเดิมอะค่ะว่าคือถ้าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกมาแล้วผูกพันแล้วก็ถ้าลูกพบปัญหาหรือว่ามีคู่สมรสที่เข้ามาใหม่แล้วก็ความเห็นไม่เหมือนกันแต่ความสัมพันธ์เดิมดีอยู่แล้วเนี่ยครอบครัวก็จะช่วยกัน แก้อุปสรรคนั้นไปด้วยกันแล้วก็คลี่คลายด้วยดีอะนะคะซึ่งอันเนี้ยพื้นฐานครอบครัวเดิมเนี่ยสำคัญมากใช่
สำคัญ คือความเชื่อเรื่องเขยสะใภ้เนี่ยเท่าที่ประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ยเป็นความเชื่อดั้งเดิมของธุรกิจคนจีนนะฮะต้องให้ลูกชายคนโต
อืม ค่ะ
ธุรกิจใหญ่ๆในประเทศไทยเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเครือ
อืม
ของเซ็นทรัลก็ดีเครือ CP ก็ดีเขาก็จะไม่ค่อยอยากให้เขยสะใภ้ เข้ามา ทำงานหรือว่า ในกิจการที่เป็นที่ว่ามหาชนเนี่ยนะครับก็แต่ผมเห็นด้วยว่า ในโลกยุคที่มันมีลูกน้อยเนี่ยไม่เอาเขยสะใภ้อย่างที่คุณเจบอกว่าที่จริงมันก็เป็น DNA ครึ่งหนึ่งนะเพราะหลานเราเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจว่าเราจะมีข้อคิดอะไรที่จะฝากให้กับท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเพราะประสบการณ์ของผม นอกจากการเลี้ยงดูนอกจาก การเปลี่ยนแต่ผมคิดว่าถ้าอยากคนที่ชมเนี่ยอยากจะเอ๊ะแล้วจริงๆทำหรือไม่ทำดีอ่ะ ควรจะทำควรจะคิดยังไงดี
คือจริงๆผมว่าในสังคมปัจจุบันที่ลูกหลานเราเริ่มน้อยลงเรื่อยๆในแต่ละครอบครัวเนี่ย มันคงกลายเป็นความจำเป็นแล้วล่ะฮะที่เราจะต้องพยายามเข้าใจคนที่เขาแตกต่างจากเรา
ใช่
นะฮะลูกหลานของเราเนี่ยที่เขาอาจจะคิดแตกต่างจากเราเนี่ยเราจะทำไงจูน ให้คนเจนเก่ากับคนเจนใหม่เนี่ยสามารถคิดแล้วก็ทำแล้วอยู่ภายใต้องค์กรเดียวกันได้ รวมไปถึงคนที่เป็นเขยสะใภ้ด้วยที่แต่เดิมเราอาจจะกีดกันนะ
อืม อืม
ถ้าเป็นตามธุรกิจของคนจีนโดยทั่วไปเนาะเราก็จะแบบอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจำเป็นหรือว่าอยากจะให้เขามามีบทบาทมากนักในธุรกิจครอบครัวของเราเนาะแต่ว่าในสังคมลูกน้อย
ครับ
เขยสะใภ้อาจจะมีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นด้วยก็ได้
ใช่ใช่ จริงที่จริงเมืองไทยอย่าง MK Restaurant ก็เป็นตัวอย่างว่าเขยมาทำธุรกิจให้เจริญเติบโต
อืม สำหรับผมผมก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถไว้ใจเขยสะใภ้ ได้มากหรือน้อยกว่าคนข้างนอกที่เป็นมืออาชีพที่
ข้างนอก อ่า
เราจะไว้ใจใครได้มากกว่ากันอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจในแต่ละครอบครัวอาจจะมีคำตอบของตัวเอง
ซึ่งอันนี้ดีมากเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องสามวงกลมสี่สามวงกลมใช่ไหมครับเราก็บอกว่าทายาทแล้วก็1
อืม
2 3 4เนี่ยบางอันไม่นับเขยสะใภ้อยู่ใน Family นะฮะซึ่ง
อืม
อืม
ก็คืออย่างที่คุณเจว่าอาจจะเป็นมือที่ไม่ใช่มือที่3บุคคลที่3หรือมืออาชีพที่จริงเขยสะใภ้ก็ควรจะนับเป็น Family Matter ด้วยนะ
อืม
อืม
ในความรู้สึกของผมเนี่ยเพราะว่าเขาก็มีส่วนขับเคลื่อน
ค่ะ
อืม
สร้างทายาทเพื่อจะสืบทอดธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราคิดว่าปัญหาเหล่านี้เราจะดูยังไงต่อครับว่าความขัดแย้งอย่างอื่นมีอะไรไหมครับนอกจาก 3-4 เรื่องที่เราเล่ามา
จะมีในเรื่องที่ว่าบางทีลูกไม่อยากทำงานในธุรกิจครอบครัวเนี่ยแหละค่ะเพราะว่า
อ่า พ่ออยากให้ทำ
คือพ่อแม่อยากให้ทำลูกไม่อยากทำซึ่งอันเนี้ยก็พบบ่อยเหมือนกันค่ะแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยเหมือนกับคือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกเนี่ยอาจจะคุยกันสื่อสารกันไม่เข้าใจคือสิ่งที่อยากจะเสริมเนี่ยก็คืออยากจะให้ลูกที่เป็นทายาทเนี่ยคือได้ทำตามความฝันความต้องการของตัวเองด้วยในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือ
อ่าฮะ
ไปในแนวทางที่ส่งเสริมธุรกิจครอบครัวด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออาจจะมีในเรื่องของการสื่อสารระหว่างคุณพ่อแม่ลูกนะคะ
อ๋อ
ก็มีในเรื่องของการให้ feedback ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้ feedback แล้วจูงใจให้ลูกอยู่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำแต่ถ้าเกิดว่าตำหนิเยอะว่าทำไม่ถูกใจอะลูกก็อาจจะไม่อยากอยู่
เออ อันนี้ผมเคยเจอเนี่ยบาง
ค่ะ
family เนี่ยเขาไม่ชมลูกเขาเลยทั้งที่ลูกเขาเก่ง
อืม
เขาบอกว่าเขาชมแล้วเดี๋ยวลูกเขาเหลิง
อืม
นะไม่เคยชื่นชมความสำเร็จแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จะไปตำหนิมากกว่า
อืม
ค่ะ
ประเด็นพวกนี้เหล่านี้มันควรจะเป็นยังไงในแง่ของธรรมนูญครอบครัวจะช่วยได้ไหม
อืม
ผมว่าเรื่องการให้คำชมเนี่ย
อืม
มันเป็นเหมือนวัฒนธรรมครอบครัวไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ไปเปลี่ยนวัฒนธรรมครอบครัวหรือความเชื่อของใครบางคนอย่างเช่นคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ที่เขาอาจจะมองว่าถ้าเกิดชมลูกมากเดี๋ยวลูกจะเหลิงเนี่ยผมว่าการไปเปลี่ยนเขาเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยาก
อ่าฮะ
อืม
นิดนึงแต่เราสามารถลูกๆเราสามารถเข้าใจได้ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ว่าคือเขาชม
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเกิดเราสามารถยอมรับตรงนั้นว่านั่นคือคำชม
ครับโอเค
นั่นคือการไม่ชม
โอเค
ผมว่าการเปลี่ยนที่ตัวพ่อแม่อาจจะเป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าที่เราจะไป เปลี่ยนแปลงได้แต่การเปลี่ยนมุมมองของลูกๆเนี่ยน่าจะง่ายกว่า
เมื่อวานเราเคยพูดกันบอกว่า อย่าให้พ่อแม่เปลี่ยนเลยบางทีลูกต้องเปลี่ยนเพื่อ adjust กับพ่อแม่นะก็น่าจะเข้าใจทีนี้ผมอย่างนี้ผมอยากจะแชร์เมื่อกี้ทั้งสองท่านพูดถึงปัญหาของ
อืม อืม
ธุรกิจครอบครัวเรื่องความขัดแย้งเนี่ยผมจะมีเคสต่างประเทศเนี่ยเผื่อจะเล่าให้ฟังว่า ในต่างประเทศเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการวัฒนธรรมพูดถึงเรื่องการแบ่งมรดกพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงพูดถึงเรื่องอำนาจ control เนี่ยมันมีตัวอย่างในต่างประเทศ 3-4 เรื่องที่ผมอยากเล่าให้ฟังก็คือว่าอินเดียเนี่ยนะครับมีครอบครัวหนึ่งซึ่งมีพี่น้อง2คนเองรวยมากบริษัทชื่อรีไลแอนซ์ตระกูลอัมบานีนะครับทำธุรกิจใหญ่มากนะครับมีลูก2คนนะพ่อเสียชีวิตกระทันหันนะคงไม่ได้คือโดยเสียชีวิตกระทันหันก็มรดกก็ต้องแบ่งคนละครึ่งแล้วก็แม่ด้วยครอบครัวนี้พี่น้องทะเลาะกัน จนกระทั่ง คนหนึ่งเนี่ยล้มละลาย
อืม
ในที่สุดเนี่ยสุดท้ายก็สมานหลังจากที่มีคดีกันถึง14 ปี แล้วก็พี่คนหนึ่งก็บอกว่า ให้เงินชำระหนี้ให้77 ล้านเหรียญ
อืม
นะครับซึ่งก็ ขอบคุณเพราะความขอบคุณทุกอย่างก็ประสานนี่คือตัวอย่างว่าเอ๊ะทำไมบริษัทที่รวยใหญ่กว่าปตท.ของประเทศไทยเนี่ยซึ่ง 2คนที่แบ่งไงก็ชาตินี้ก็กินไม่หมดแต่ทะเลาะกันจนล้มละลายนะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจว่าไอ้นี่ไอ้พ่อแม่เขาเลี้ยงมายังไงเขาสื่อสารยังไงนะครับอันที่2เป็นคดีของเพิ่งเสียชีวิตลงไปคือเจ้าพ่อแซลลี่โฮคาสิโนที่มาเก๊าซึ่งเป็นเจ้าพ่อคนไทยทุกคนคงเคยไป
อืม อืม อืม
นะฮะผมคิดว่า ก็มีภรรยาหลายคนนะมีการแบ่งมรดกแต่ว่าก็เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับแต่แกเคยบอกว่ายุติแล้วแต่ว่าผม
อืม
นักสื่อหลายคนบอกว่าคงอาจยังไม่ยุติ
อืม
พายุใหญ่กำลังจะมาเพราะว่าแกมีลูกหลายคนแล้วก็มีอาณาจักรควบคุมแต่ละธุรกิจนะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เกิดความขัดแย้งนะครับ
อืม อืม
ขนาดมีพินัยกรรมก็อาจจะมีปัญหาหรือเคสที่3คือเคสของเกนติ้ง ใกล้บ้านเรานะครับของประเทศมาเลเซียซึ่งก็
อืม
หลานฟ้องน้าฟ้องอาในช่วงวิกฤตว่าแบ่งสินทรัพย์สินไม่ครบถ้วนมีบริษัทต่างๆมีลูกหลานหลายคนอันนี้ก็เป็นคดีอยู่ที่มาเลเซียนะครับคดีต่อไปคือคดีที่ หลายคนคงเคยนั่งเอเวอร์กรีน
อืม
เครื่องบินอีดาแอร์นะครับก็เป็นการทะเลาะกัน เรื่องของการสืบทอดว่าใครควรจะมาเป็นผู้นำไม่มีการทำพินัยกรรมนะเขียนกระดาษแผ่นเดียวเล็กๆมายกธุรกิจให้อันนี้ก็เป็น
อืม อืม
ประเด็นที่เรื่องไม่มีการทำพินัยกรรมหรือว่าแบ่งมรดกไม่ชัดเจนนะครับก็เป็นประเด็นที่ทะเลาะกันนะครับเราได้ฟังตัวอย่าง ปัญหาความขัดแย้งของธุรกิจครอบครัวในต่างประเทศ และประเด็นต่างๆใน episode Family Business Series รอบหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องสัญญาณเตือนภัย สาเหตุแล้วก็วิธีการ ป้องกันความขัดแย้งหรือเยียวยาความขัดแย้งนั้นได้ยังไง สำหรับวันนี้ผมและคุณเจคุณอิ๋วขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกัน episode หน้านะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ